สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิ้งกุลสตรีออกจากโรงพยาบาลแล้วหลังรักษาตัวนานสองเดือนจากกรณีที่นิ้งกุลสตรีศิริพงษ์ปรีดาอดีตนางเอกชื่อดังเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลด่วนเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาเนื่องจากถ่ายเป็นเลือดจึงได้ส่องกล้องด่วนและตัดชิ้นเนื้อในลำไส้ใหญ่ไปตรวจโดยในเวลาต่อมานั้นทางด้านสาวนิ้งได้ออกมาเผยว่าผลตรวจชิ้นเนื้อออกแล้วแต่เป็นแบบหยาบก็คือ ซี เอ็ม วี ไวรัสแอบแฝงจะชอบมาทำลายในช่วงที่ภูมิต่ำไวรัสนี้สามารถทำลายได้ทั่วร่างกายแต่นิ้งได้รับโชคโดนที่ลำไส้ใหญ่ความยาวประมาณสิบกว่าเซนติเมตรเป็นจุดแผลร้อยกว่าจุดซึ่งไม่สามารถใช้เลเซอร์จี้รักษาได้หรือแม็กได้โดยล่าสุดเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมนิ้งกุลสตรีศิริพงษ์ปรีดาแจ้งข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเจ้าตัวได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วหลังรักษาตัวด้วยโรคไขกระดูกบกพร่องและมีอาการแทรกซ้อนอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชมานานกว่าสองเดือนจนอาการดีขึ้นซึ่งในอินสตาแกรมนิ้งได้โพสต์ภาพของตัวเองกับใหญ่นิตินันสามีโดยทั้งคู่มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะหลังจากพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านหลังที่สองแสนอบอุ่นนานถึงสองเดือนตอนนี้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านต่อแต่ขับรถผ่านบ้านมาทะเลได้ยังไงก็ไม่ทราบขอบคุณทุกกำลังใจของทุกคนที่ให้นิ้งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะโรคแทรกซ้อนครั้งต่อไปจะเป็นโรคอะไรไม่ทราบทราบแต่ว่าสู้ๆนะนิ้งนอนทะเลพร้อมถุงยาสองถุงใหญ่งวดนี้ออกสองแน่นอนมีแต่สอง สอง สอง แฮชแท็กรักรักกอดกอดแน่นๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ